มา
ใครให้พวกแกเรียงหน้ากระดาษกันแบบเรียงหน้ากระดานกันแบบนี้ ฉันจะให้พวกแกเรียงหน้ากระดานแบบนี้
ได้ด้วยเหรอ
ไอโฟน นี่นี่แกนี่แกไม่นี่แกไม่ได้นี่แกไม่ได้ระดับเอ่อทหารใหม่เลยนะ มายืน จะหยุดกวนได้ยัง มาตรงนี้ ที่มาร์กไว้เนี่ย แล้วก็แล้วก็ยืนหน้าครูฝึกด้วย เอ่อคุณไบร์ทด้วยนะครับยืนอยู่ข้างๆไอโฟนครับ
หรือว่าอยู่คู่กัน หรือว่าอยู่คู่กันนะ
ฉันต้องฝึกแถวให้พวกแกใหม่เลยนะ
ผู้ชาย
ฉันต้องฝึกแถวให้พวกแกใหม่ ยืนยืนตอนลึก วิสลี่นำ นี่ค่ะยืนตอนลึก จะยืนกันไหมแบบยืนแถวตรงอ่ะ ทหารใหม่อยู่หน้า
แล้ว
ทหารใหม่อยู่หน้า ครูฝึก ครูฝึกมายืนด้วย
ไปแล้ว
โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอเค
น้องประต
ซึ่งตอนนีู้ตีสามการฝึกระเบียบแถวของพวกคุณยังไม่มีกัน ระเบียบแถวพวกคุณยังไม่ชัดเจนยังไม่แน่แนะยังไม่ตรง เพราะฉะนั้น
ยังไม่ ระเบียบ
เพราะฉะนั้นต้องไปฝึกแถวตรงซะ เปิดประตู เฮ้ย
ครับ
นี่แกเป็นใครเนี่ย
ใครครับเดี๋ยวนี้เลยหยุด
เฮ้ยหยุด
เฮ้ย ทหารมาทหารหยุด ใครครับ
ผมเป็นศิษย์ทหารที่นี่และอีกอย่างผมก็เป็นนักเลงที่นี่ด้วย และผมก็เป็นคนตั้งซอยนี้ด้วยมานี่
เฮ้ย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 
ไอ้นี่ซอยนี้
เกิดอะไร เกิดเกย์กันเหรอครับเกิดเกย์กันเหรอครับ
ตามผมมาคุณตามผมมา
เฮ้ยสกายมาแล้วสกายมาแล้ว
มา
สกายมา
นี่เลย
ที่ไหนครับ
ต่อยนี้ต่อยนี้ต่อย
มันจะตามไป
ฮะซอยเนสมิธเนี่ยนะ
ใช่ซอย ซอยนี้ผมตั้งเอง
แล้วคุณจะมาล้ำสิทธิ์อะไรที่ที่ทหารที่กองทหารล่ะ
ผมเป็นเจ้าของ
เออ
เป็นเจ้าของซอยนี้ คน คุณไม่สิทธิ์ที่จะเปลี่ยนสกายลง คุณลงมา เฮ้ยเนี่ย
เฮ้ยทเฮ้ยทหารมาก่อนทหารทหารใหม่อะมาก่อน
ไอ้พวกชั่ว
ทหารมาก่อนเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะมาเคารพธงชาติเทยกันนะฮะเอ้ยธงชาติไทยสิ
ใครมันเปลี่ยนชื่อซอยเนี่ย
ใครเปลี่ยนไม่มีครับ
โดน
เออไม่ได้เปลี่ยน มีคน ผมมาเปลี่ยนฮะ
เดี๋ยวจะโดน ชื่อใหม่ เจ้าของของของซอยนี้ไม่ไม่มีสิทธิ์มาเปลี่ยนนะ
เฮ้ย ทหารเก่าทหารใหม่อ่ะทุกคนแถวตรง
เดี๋ยวไม่ต้อง แยกกันดิแยกแยะไม่ออก
ทั้งหมดแถวตรงหน้ากระดาน
แค่
หน้ากระดาน เอ่อใครที่เป็น
แล้วนี่มันคือใครวะ
ใครใครใคร
และไอ้คนที่ไม่เกี่ยวข้องคือใครวะ
ใครใครที่เป็นทหารใครที่เป็นทหารเดิมนะครับใครที่เป็นทหารเดิมนะครับเอ่อมายืนข้างๆผมครับ
แต่ไม่
มายืนข้างๆผมนะครับใครที่เป็นใครที่เป็นทหารทหารเดิมทหารครูฝึกนะครับ เร็วๆครับเดี๋ยวจะเคารพธงชาติแล้ว
ประเทศ
เฮ้ย จะหยุดกันไหม
พวกคุณจะหยุดกันเนี่ย
แล้วนี่มันคือใคร
ผมเป็นนักเลงครับไม่มีบ้านอยู่ผมจะมา
คุณ คุณ
เปล่าไอ้คนที่ไม่เกี่ยวข้อง
คุณนวพล คุณนวพลคุณจะหยุดไหม
เออจะหยุดไหม
ทำไมผมเป็นนักเลงทำไมทำไมทำไม
ไม่ทำไม จับ
เฮ้ย
เลย
คุณหยุดยิง ฟังทหารและไปนั่ง
ออก
เอ้ย ไอ้บ้าตอง
ไม่ต้องมาเคารพธงธงชาติเลยทั้งสิ้น
กูจะหยุดไหม
มึงต้อง
โอ้ยในค่ายทหารนี่มีอะไรกันยังไม่เคารพธงชาติกันอีกหรือไง
นี่นี่มันต้อง ไอ้คนด้วยคนด้วย
ใครทำอะไรฮะใครทำอะไร
ฟังเอาไอ้ฟังเขา
ผมขอโทษครับนายก ผมขอโทษครับนายก
เออ
นายผมขอโทษครับผมไม่ใครครับครับ ใคร คน เดี๋ยวคุณไม่ ไม่ใครครับ
เฮ้ยทหารใหม่ทหารเก่าอะทุกคนหยุดก่อน
คุณเป็นใครครับ
ทั้งทหารใหม่ทั้งทหารเก่าอะหยุดกันก่อน
คุณเป็นใครครับสีเหลืองหน้าเหลืองคุณเป็นใคร
มันไม่เกี่ยวหรอก ว่าเขาจะเป็นใคร
จะหยุดอะไร
แต่พวกคุณ
อังคาร
แต่ถ้าคุณกระทำการอย่างนี้ คุณเป็นนักเลงแต่คุณก็ไม่มีสิทธิ์มากระทำการอย่างนี้
ผมขอโทษทุกคนด้วยอยู่ในกองทหารอย่างเงี้ย
พักไอ้ตุปาก่อน
ทั้งหมดไม่ต้องสนใจทั้งหมดแถว ตรง
มันสิบแปดนาฬิกาสามสิบเจ็ดแล้ว
เคารพธงชาติ เฮ้ยจะหยุดไหมจะหยุดไหม
จะไม่หยุดดีเลย
จะหยุดจะหยุดไหมฮะ
เอาไหม
ไม่ไอ้ตุกตาคิ
พวกคุณจะหยุดกันไหม ผมล้อมพวกคุณไว้แล้ว
เออ
ผมล้อมคุณไว้แล้ว
ไอ้ไว้ลูกพ่อ ทหารใหม่ใกล้บ้าน
น่ะไอ้เหี้ยสับไอ้นรกไอ้เลวอีมาก
ใกล้บ้านทั้งหมด
หมา
ทุกคน
ไอ้ไอ้ไอ้ตุกปาขี้มันหมามันหมามันหมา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 ไอ้หมา
ไปไป ไป ทหารใหม่ใกล้บ้านตรงนี้เนี่ย พวกคุณเป็นทหารใหม่ใกล้บ้าน
ทุกคน
ปุ๊บ
ทุก
ไอ้ไฟ
ทุกคนรวมถึงนักเลงทุกคนรวมถึงนักเลงเข้าเข้าประจำเลยครับเข้าไปเลยเข้าค่ายทหารไปเลย
กูไม่เข้า
พวกแกจะเข้าไหม ถ้าไม่เข้าผมยิง
กูกูยอมก็เลย
กูจะเข้า
อ้าวคุณผู้ชมเรื่องกำลังสนุกอยู่ เรื่องจะดำเนินยังไงต่อไปช่วงหน้าห้ามพลาดนะครับขอร้อง